วิธีการติดตั้ง Sensor ของตู้ Controller Hunter X-Core วิธีการติดตั้ง Sensor นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดฝาตัวนี้ออกมาก่อนครับผม พอเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ ตรงช่องตรงนี้ครับ เขียนว่า Sen เป็นช่องสำหรับการใส่ Sensor นะครับ ให้เราเอาไขควงแฉกนะครับ คลายน็อต2ตัวนี้ออกก่อนครับ แล้วทุกคนจะเห็นด้านล่างนี้นะครับ จะมีตัว Jumper Clip นะครับ ให้เราทำการดึงตัว Jumper Clip นี้ออกได้เลยครับ พอเราเอาตัว Jumper Clip ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาสายไฟของตัว Sensor นะครับ ตัวนี้ เสียบเข้าไปที่ช่องของ Sensor ได้เลยครับ พอเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราขันน็อต Sensor ให้แน่นเลยครับผม เมื่อเราขันน็อตจนแน่นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทดสอบนะครับ ว่า Sensor ที่เราติดตั้งไปแล้วสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ให้ทุกคนสังเกตที่ตัวนี้นะครับ จะมีสวิตช์ถ้าเราเลื่อนขึ้นจะเป็น Sensor bypass ก็คือการข้ามการทำงานของระบบ Sensor นะครับ สวิตช์ด้านล่างจะเป็น Active นะครับ ก็คือให้ Sensor ทำงานได้ปกตินะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ให้เรากดค้างที่ลูกศรขวานะครับ ที่หน้าจอนะครับจะขึ้นเป็นเวลานะครับ แล้วก็จะมีรูปสปริงเกอร์นะครับกระพริบอยู่ แปลว่าระบบการรดน้ำกำลังทำงานอยู่นะครับ วิธีทดสอบครับ ให้เราดูที่ตัว Sensor นะครับ ด้านบนจะมีสวิตช์สีดำอยู่นะครับ ให้เรากดครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ หน้าจอครับจะมีรูปร่มแล้วก็เขียนว่า off อยู่ แปลว่าระบบตัดการทำงานของระบบรดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อทดสอบแล้วตัว Sensor สามารถใช้งานได้ปกติ เราก็สามารถประกอบฝากลับเข้าไปได้เลยครับผม ข้อแนะนำนะครับ ควรติดตั้ง Sensor ไว้ที่กลางแจ้งนะครับ เพื่อให้ตัว Sensor ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม